สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรนะครับ วันนี้มาพบกับชาวนามือใหม่นะครับ ในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ นะครับ วันนี้ชาวนามือใหม่ จะพาเพื่อนๆมาชมแปลงกขสี่เก้า เป็นข้าวนาปรังพื้นแข็งแปลงที่หนึ่งของชาวนามือใหม่นะครับ แปลงสี่เก้าแปลงนี้ หว่านเมล็ดพันธุ์วันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะครับเป็นแปลงแรกนะครับเป็นเกรดพ่อกล้านะครับ ไปดูพัฒนาการของอายุข้าว น่าจะ ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ ไม่ใช่น่าจะ ยี่สิบ กว่าวันนะครับแต่ไม่ไม่แน่ใจว่า ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นะครับ เราไปชมพัฒนาการของเขา ในอายุข้าว ยี่สิบ กว่าวันนะครับซึ่ง เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาได้เติมน้ำไปบ้างแล้วนะครับ ที่จริงต้องเติมน้ำหวดน้ำตั้งแต่วันที่ สิบสอง หรือ สิบห้า ก็ได้นะครับแต่ทีนี้ด้วยความพร้อมนะครับเรื่อง อ่า การเก็บเกี่ยวเพราะว่าแปลงสี่เก้าแปลงนี้มันอยู่ล่างล่างสุด ของนานะครับซึ่งอยู่ต่ำกว่าแปลงแปดห้าซึ่งแปลงแปดห้ายังไม่ได้เก็บเกี่ยวออกนะครับเป็นทางผ่านของน้ำนะครับถ้าสูบน้ำผ่านแปลงแปดห้ามา น้ำก็จะไปทำให้ดินที่อยู่แปลงแปดห้านั้นน่ะ นุ่ม เวลารถเกี่ยวลงอ่ะ ดินในพื้นนาก็อาจจะเป็นร่องรถไถนะครับร่องรถเกี่ยวนั่นแหละครับ เราเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปชมกขสี่เก้าข้าวนาปรังพื้นแข็งแปลงที่หนึ่งในฤดูกาลที่ หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดินลงมาเลยอันนี้งานแรกนะครับงานแรก งานแรกงานที่หนึ่งนะครับตรงนี้นี่งานที่หนึ่ง นู่นแปดห้าแปลงแปดห้านะครับ เราไปชมงานแรกกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับมีน้ำ นิดหน่อยนะครับก็คือไม่ได้ เติมไม่เยอะเพราะว่าชาวนามือใหม่เองก็ต้องกลับไปทำงานประจำนะครับ อยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ มาดูข้าวอายุยี่สิบวันเป็นอย่างไรครับ เพื่อนๆเห็นต้นข้าวไหมครับ ต้นสูงนะครับ ต้นสูงแล้วก็เริ่มแตกกอนะครับ แตกกิ่งก้านสาขาออกไปนะครับ นี่ครับ จุดนี้ห่างห่างอยู่นะครับก็ต้องซ่อมนะครับต้องซ่อม เห็นไหมครับเห็นต้นนี้ไหมครับ ก็ดูคุณภาพข้าวดู ลักษณะของต้นข้าวนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับ ใบสะอาดนะครับ ใบเขียวสดชื่นนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำวันนี้เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับ ประมาณวันจันทร์ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ หรือไม่ถ้าน้ำพร้อมก็อาจจะพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้นะครับ นี่แหละครับความเขียวเสน่ห์นะครับของเช้าๆนะครับมีหมอกจับที่ใบข้าวนะครับ ชาวนามือใหม่ยังไม่ได้ใส่บูทมานะครับ ว่าจะเดินลงพาเพื่อนๆไปชมใน ช่วงกลางๆแปลงสักหน่อย ตรงนี้ต้องซ่อมนะครับเพราะว่าข้าวไม่เกิดนะครับเพราะว่า มีน้ำขังนะครับ ตรงนี้ทีแรกก็ แอบผิดหวังเล็กๆนะครับนึกว่าข้าวจะไม่งอกไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าจุดนี้มันสูงนะครับ พอสูงแล้วก็คือเราต้องใช้จอบมาขุดมาเขี่ยออกแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป ก็ผลลัพธ์ออกมาก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคเดี๋ยวพอ เขาขึ้นเยอะๆแล้วเนี่ย จะหนาไปเองนะครับเพราะว่าบางเมล็ด หว่านซ่อมลงไปก็มีนะครับ โอ้ ประทับใจอยู่นะครับประทับใจอยู่นะครับเพื่อนๆประทับใจ เออเดี๋ยวได้น้ำได้ปุ๋ยแล้วก็จะโอเคนะครับ เช้าๆเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ งานที่สองกันนะครับอันนี้งานที่หนึ่งแล้วก็งานที่สองงานนู้น เดินไปเลยครับ